มอไซค์ไม่เอานะ
นี่เอ้ยนี่บัตรประชาชนแป๊บนึงนะพี่
เฮ้ยบัตรนักเรียน
มีหรือเปล่าก็ถามจริง
เฮ้ย
ก็ก็มีปะเนี่ย
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
เอามาหรือเปล่าเนี่ย
จอด
เอามาดิ
เอาแล้วเอาแล้วมึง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 
เปิดไฟดิเปิดไฟดิ
เฮ้ยล้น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 
มองไม่เห็นเหรอ
ล้นแล้วล้นแล้วล้นเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
งานงอกงานงอก
คนหรือหรือไม่มีสองร้อยมึงสองร้อยสองร้อย
เฮ้ยไปขับขี่กูไปไหนวะ
อ่าแล้วมัน
เอาแล้วของจริงด้วย
เหี้ยเรื่องจริง
เรื่องพยายามพยายามดึงก่อน
ไม่ใช่เล่นมุกด้วย
ไม่มุกด้วย
เอ๊
เอ้
เฮ้
ย
เอ้ย
เฮ้วะ
เฮียสิวะ
ขออนุญาตตรวจแอลกอฮอล์หน่อยนะ
อ่ายังไม่รอดยังไม่รอดโดนอีก
ก๊อตหน้ามึงเมาอ่ะ
ไอ้ก๊อตกินอะไรมาพี่
กิน
ที่เป่าเขาเหม็นเปล่า
ยูนิฟ
ปลาร้าเหรอ
ผมไม่ได้ดื่มมาพี่ผมดื่มยูนิฟมาก่อน
ยูนิฟ
ยูนิฟ
ยูนิฟน้ำผักผลไม้เพื่อ
บำรุง
เอา
เดี๋ยวจะให้ดูค่าว่าต้องเป่าแล้วก็ต้องดูค่าจริงว่า
สุขภาพ
เย่ศูนย์จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์
เย
ไม่มีสิ่งใด
เย้่ผ่าน
ขอบคุณมากครับน้องขอบคุณ
คร
ครับ
ครับ
ับ
thank you
วุฒิมัดทีเชอร์
Very much teacher
thank you policeman
เฮ้ยอย่าเพิ่ง ปิดดิ
see you see you again next time
ปิด ปิดกระจกแล้วเมาส์
โทรเปิดเปิด
ปิดกระจกแล้วเมาส์ดิ
เปิดทางมันก็แค่ตำรวจกวนตีนธรรมดาคนหนึ่ง
กะโหลกกะลาว่ะ
เออ
รู้อะไรไหม
อะไร
เออ
ไอ้ตำรวจงี่เง่าพวกนี้ชอบแดกตังพวกกูเชื่อได้เลยว่าไม่ได้แดกรู้อะไรไหม
อืม อืม
โอ้
นี่
ย
ถามไหมกูภูมิฐานไม่กินเหล้านักดนตรี
มนุษย์ที่ภูมิฐานที่สุดในสามโลกเชื่อได้เลย่
ไม่กินเหล้า ใช
ไม่มีโรคอะไรบ้างวะ
ว่า
สามโลก
โลกจิ๋ม
เออ
โลกแตดแล้วก็โลกดูดนม
อะไรอีก
โอ้
หมายถึงผม
ย
อะไร
ครบสูตรกูว่ากูว่า
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เออ
สรุปแล้วรวมกันเป็นโรคเดียวโรคจังไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ ถ้าเกิด ถ้าเกิดตำรวจจะหวังเอาเงินจากผมผมบอกได้เลยทำอาชีพเปิดเถอะไม่ตังค์จากผมแน่นอน
รู้ รู้อะไรไหม
แน่
เพราะอะไรรู้เปล่าเพราะผมไม่มี
ทำไมครับ
ผมไม่กินเหล้าว้า
นี่จัสเซโน
ไอ้ตำรวจงี่เง่าจะแดกตังกูไอ้เหี้ยกลับบ้านไปดูจิ๋ม
อ่า
ใครสักคนหนึ่งดีกว่า
หาตังค์ไปตีกะหรี่ไง
พอพอพอ พอละ
พอเหอะ